ทุกสิ่งอย่างเนี่ยเป็นเงินหมดเลย <laughs> เลี้ยงแมวได้เพราะเลี้ยงอะไรนะเต้าหู้
แม่งแบบ ข้าวต้ม <laughs> ปีเนี้ยเป็นปีที่แทนมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเยอะ
อยากบอกเลยว่าการทำเพจเนี่ยสำหรับพี่แม่งคือการวิ่งมาราธอนทางไกลด้วย
อ่าฮะ เมื่อกี้กำลังจะถามพอดีเลยว่า 2025 มันคือปีแรกที่พี่มาอยู่บ้านนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่
เล่า moment หน่อยได้ไหมเรื่อง happy ของบ้านเรื่องกุ๊กกูมีปะ <laughs> โอเค
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยไม่มีเมื่อวานเพิ่งเป็นวันครบรอบอยู่ที่นี่ครบปีนะเอ้ยสบายมากเป็นบ้านที่รู้สึกสบายใจแล้วก็หายเหนื่อยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยเป็นเงินหมดเลย
อืม อ๋อเราซื้อมาเองไง
<laughs> หยาด หยาดเหงื่อกูทั้งนั้นเลยทุกบาททุกสตางค์นะเพราะว่าคุณอยู่บ้านพ่อแม่นะครับนั่นน่ะคือความรู้สึกของพ่อแม่คุณทุกอย่างซื้อมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะปีนี้ก็เป็นปีที่ได้รู้สึกอย่างนั้น
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ขยันขึ้นมาเลยครับ
เมื่อวานเนี่ยไลฟ์ไป2ไลฟ์แล้ว
จริงๆจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เคยบอกกับแฟนเพจแล้วแล้วก็สัญญาแล้วบอกว่าถ้ามีสปอนเซอร์เนี่ยผมมาแน่นอน <laughs> แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ค่อยเจอกันหน่อยนะ
ของแทนมันอาจจะพูดว่าเป็นปีนี้ก็ได้ก็คือแทนน่ะย้ายออกจากคอนโดที่เป็นคอนโดทั่วไปมาอยู่คอนโด
อืม
pet friendly
อ๋อแบบเลี้ยงสัตว์ได้เลี้ยงแมวได้เพราะเลี้ยงอะไรนะเต้าหู้
แม่งแบบ ข้าวต้ม
โอ้กูซีกันภาษาไหนวะเนี่ย
โอ้อยากจะให้แบบทุกคนน่ะโอ้ย้ายมาอยู่เหอะ pet friendly อ่ะคือ
อืม
แม่งคือความรู้สึกคนละโลกเลยเว้ยพี่ก่อนหน้านี้คือมีความรู้สึกแบบคอนโดเดิมอ่ะมันอยู่สบายนะแต่ทุกครั้งที่แบบแมวเราร้องเราต้องไปบอกให้มันเงียบอ่ะ
อ๋อเพราะว่าต้องแอบเขา
แล้วมันก็ไม่รู้เรื่องภาษีตาสาอะไรของมันแล้วไอ้นี่เก่งนะชอบไปร้องหน้าประตูห้อง
อืมอืม โอ้โห
ก็เรียบร้อย
ก็นี่เป็นเหตุผลแหละที่มึงย้าย
แต่ว่าพอมาอยู่แบบสบายใจพอไม่ต้องปิดกั้นอะไรแล้วว่าโอ้มัน happy มากเราก็เห็นนะว่ามันก็ดู
อืม
enjoy ขึ้นอ่ะมันดูแบบร้องได้เต็มที่วิ่งเล่นได้เต็มที่
แล้วอย่างนี้มันมีเพื่อนมีอะไรไหมนั้น
พาไปเดินเล่นได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้บางบ้านเขาอาจจะเลี้ยงแบบไม่ฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็น
อ๋อ
concern ส่วนตัวไงแต่ถ้าถามว่าเขาก็มีพื้นที่ว่าน้องแมวสามารถไปใช้ได้ก็มีเหมือนกันแนะนำนะใครที่แบบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วทุกวันนี้ยังแอบเข้าใจว่ามันราคาสูงขึ้นอย่างแทนเนี่ยก็โอ้โหบวกขึ้นมาแบบ
อ๋อ อ๋อ
30% ต่อเดือนนะค่าที่อยู่แต่แทนรู้สึกว่าโอ้โหแทน
อืม
happy มาก
อะไรที่อยากบอกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เอามาดิ Deep Talk ปะโถคุณอยากบอกที่สุดอ่ะบอกนี่บอกใครก่อนบอกคนดู
อืม เออบอกคนดูมั้งแต่ก็จริงๆก็พูดไปบ่อยแหละ
มันก็มีแหละเรื่องที่อยากบอกอ่ะมันอาจจะ deep นิดนึงนะแต่แทนอ่ะ รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่แทน มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเยอะ
อ๋อเอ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 าโอเคละ
แล้วประเด็นคือแม่งกูเสือกทำเพจ Facebook โอ้โหนี่คือจุดอ่อนไหวของหลายๆคนเลยบางคนเขาบอกสุขภาพจิตแย่หยุดโซเชียลสัก5วัน7วันจะ
อืมอืม
happy ขึ้นเราได้ที่ไหนทุกวันนี้แทนเลยต้องตั้งในมือถือว่าวันหนึ่งอะแทนจะ
ใช่
wrap up มันได้แค่วันละชั่วโมง
อ๋อแบบบังคับตัวเองเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วพอเราเห็นว่าเราเล่นไปกี่นาทีแล้วอะมันจะรู้ตัว
ซึ่งเรื่องนี้มันออกอาการไม่เหมือนกันด้วยนะแต่ละคนน่ะคือผมจะบอกอย่างนี้ครับคนที่ทำหน้ากล้องหน้าจออย่างเงี้ยผมว่าจะมีสิ่งเนี้ยเข้ามาซึ่งบางทีอ่ะมันเราอาจจะโอเคกับตัวเองอะว่าเฮ้ยกูไหวไม่เป็นไรหรอกแต่มันบางทีเรา เก็บไอ้พวกเนี้ยเข้าไปในสมองเราโดยที่ไม่รู้ตัวเป็นขยะเป็นอะไรต่างๆ
อ่าฮะ
เพราะว่าเราต้องเจอทุกวันถ้าใครที่มันเป็นอาชีพแบบพวกเราอย่างเงี้ยน่าจะต้องไปหาวิธี relax อะซึ่งพักไหมหรือว่าอย่างที่แทนบอกเนี่ยให้มันเป็นเวลา
ใช่
อะไรต่างๆนะครับส่วนผมเองไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเพราะเดี๋ยวจะมีช่วงที่ผมหายไป
<laughs>
จะมีอยู่เป็นเนืองๆคือพี่เนี่ยถ้าหายคือหายเลยจริงๆแล้วถ้ามาก็มาอะไรแบบเนี้ย
อืม <chuckles> สวิตช์ on off อ่ะ
ซึ่งรู้สึกว่าโอเคชาวแฟนเพจน่ารัก
อืม
โดยส่วนใหญ่คือเหมือนพี่ตั้งใจให้ mood คนที่ติดตาม Chumancity มันเป็นแบบนี้
อือฮึ
ซึ่งพยายามทำมันหลายๆปีแล้วรู้สึกได้ว่าในช่วงนี้มันเป็นคนที่เหมือนกันแล้ว
อ่าฮะ
มาอยู่ด้วยกันเวลาคุยกันเลยคุยรู้เรื่อง
อืม
อะไรแบบนี้อยากบอกเลยว่าการทำเพจเนี่ยสำหรับพี่แม่งคือการวิ่งมาราธอนทางไกลด้วยเพราะฉะนั้นคุณควรทำอะไรที่ไม่ฝืนตัวเองมากที่สุดอะเช่นสมมติบางคนน้องๆที่แบบเริ่มเพจเริ่มทำใหม่วันนี้เริ่มทำโซเชียลไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามเนี่ย
อ่าฮะ อืม
เห็นคนอื่นมาแล้วแบบเฮียอยากเป็นเหมือนพี่เขาว่ากูจะต้องใส่ใส่ใส่บางคนแม่งทำทุกอย่างตั้งแต่1ถึง100ตั้งแต่วันแรกเลยอย่างเงี้ยแล้วใส่ไปเต็มที่แล้วไม่ได้ผลตามที่ตัวเองต้องการแล้วแม่งไปเลย
อ่า อืม
มันไม่มีอะไรการันตีด้วยว่าคุณจะถึงหรือไม่ถึงถ้าคำแนะนำจากผมนะอย่างที่บอกมันเหมือนวิ่งมาราธอนคุณทำยังไงก็ได้ให้คุณไม่หยุดอ่ะ
ใช่
ถ้าไม่หยุดอ่ะก็ยิ่งได้เปรียบเพราะคนหยุดแม่งง่ายกว่า
เหมือนที่แทนบอกไงปีเนี้ยเป็นปีที่แทนแบบเบามันลงแต่ว่าดันได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น
คุณไม่ต้องทำให้มันดีที่สุดในทุกวันก็ได้แต่ว่าอ่ะรักษา
อืม
maintain คำนี้จำไว้เลย maintain เอาไว้ให้มันมีทรงอยู่อ่ะ
อ่า
บอลมีทรงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเคอยู่นะฮะไม่ต้องใส่สุดทุกวันอะไรทรงๆนี้นะครับวันหนึ่งโอกาสอาจจะเข้าหาคุณก็เป็นไปได้ถ้างั้นมีคาดการคาดหวังไหมว่าปี
ใช่
2026 อยากทำอะไรบ้าง
2026
ที่มัน special ที่มันอะไรต่าง
อยากมีวันพักสัปดาห์ละ1วัน <laughs> ทุกวันเนี้ย
ๆซึ่งไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีทุกวันนี้ทำงาน7วัน
โอ้โห
เลิกงานมาก็ตัดคลิปตัวเองตัดคลิปพี่ <laughs> ไม่ก็บางทีหาทำนี่ล่าสุดนี่ผมกำลังจะเขียนสคริปต์ให้ครบ1ชั่วโมง
ฮะสคริปต์อะไร
คือพี่ได้ดูคลิปที่แทนทำคลิปลาปอกปะ
อ๋อจะทำคลิปยาว
แต่แทนอยากทำคลิปแบบนั้นอะให้ถึง1ชั่วโมง
โอ้โหทรมานตัวเองทำไมวะ
<laughs> นั่นแหละแต่ก็รู้สึกว่าแบบบางทีกูเคี่ยนตีตัวเองเกินไปป่ะวะแต่ว่าแบบมันก็อยากทำนะแต่ว่าก็รู้ว่ามันควรจะต้องมี
โอ้โห
ช่วงเบรกบ้าง
อย่าง 22 day พี่ว่าเหนื่อยมากนะแต่ละคลิปคือแบบคุณภาพจัดเต็มเปี่ยมอะนะครับ
22 daily ไอ้22 daily เนี่ย แล้วอันนี้จะพูดเบื้องหลังให้ฟังนะสิ่งที่มันยากที่สุดในการเล่าเรื่องฟุตบอลแบบนี้นะคือ footage นะครับเพราะว่าผมไม่สามารถเอาคลิปที่มันเตะบอลกันเนี่ยมาขึ้นใน YouTube ได้ไม่งั้นมันก็จะแดงบ้างปิวบ้างโดนเก็บลิขสิทธิ์บ้างการหา
ใช่ใช่ใช่
footage เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากถ้าถาม 2026 อยากทำอะไรมากขึ้นก็นั่นแหละอยากจะทำคลิปยาวมากขึ้นอยากลดคลิป short ลงแล้วก็เรียนทำหนังมานะล่าสุดแทนดูสารคดีเบคแฮมคือที่พี่บอกว่าพี่รู้จักคลิปแทนจากคลิปกันเซโลแทนตัดคลิปนั้นเป็น documentary
อ
แทนอยากจะกลับไปตัดคลิป documentary อีกรอบ
ื ม อีกรอบหนึ่งนะ
ปีนี้อยากอย่างน้อยเดือนละครั้ง
เยอะนะเดือนละครั้งอะ
ใช่หวังว่าจะ maintain ได้
ไปติดตามนะ
อันนี้ 2026 ของแทน
รอดูว่ามันจะ ปล่อยออกมาเมื่อไหร่สำหรับแทนนี่นะครับ ปีนี้อยากทำอะไรเหรอจริงเอาแบบจริงๆเลยนะ
อ่ะ
ไม่อาจจะไร้สาระมากเลยนะ
เอามาดิ
พี่อยากทำเนื้อ smoke
อ๋อ
ก็คือมันจะมีเทคนิคหนึ่งในการทำอาหารนะครับ ชื่อว่า smoke ก็คือมันจะเป็นการเอาเนื้อเนี่ยนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยเบ้งๆเลยนะครับ มาย่างในเตาที่เรียกว่าเตาลมควัน คือจะบอกว่ามันยากกว่า เพราะว่ามันใช้เวลานาน
อ่ะฮะ
คือตอนเนี้ยในมือถือเนี่ยมีเลื่อนไปมีแต่คลิปทำ smoke
เฮ้ยเดี๋ยวทำไปเล่นไปช่วงนี้
เคยเห็นปะเคยเห็นไหม
แทนอ่ะช่วงนี้ดูช่องเนิร์ดเนื้อเยอะช่วงเดือนพฤศจิกาแม่งย่างเนื้อทุกอาทิตย์
อันนั้นช่องดูดซับเลยครับอันนั้นช่องดูดซับเลย
<laughs> ก่อนในเดือนพฤศจิกาย่างเนื้อทุกอาทิตย์เนื้อแมคโครเนี่ยกูลองมาหมดแหละทุกแบบ
เป็นอะไรที่ยากดีกว่าจะได้แดกอ่ะ <laughs> อยากลองดูก็จะมีผงลับอะไรอย่างนี้พวกนี้อีกนะครับอยากลองดูสักครั้งหนึ่งก็ยังไม่มีเวลายังไม่มีอะไรแต่ก็อ่ะถ้ามีโอกาสจะลองดูมาชิมด้วยแล้วกันนะฮะรู้สึกแฟนซีกับมันมากว่าอ๋อมันมีวิธีการทำแบบนี้ด้วยเหรอวะเคยจะลองทำแต่แบบเวลาแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงมันไม่ได้ไงไปไปมามาไอ้เหี้ยแม่งสุกทั้งชิ้นเสียไปเลยเวนกินไม่ได้แข็งอะไรอย่างเงี้ยสนับสนุนโดย
<laughs> ได้
11 plus แพลตฟอร์มใหม่ของเหล่าแฟนบอลที่จะทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของคุณมีความหมายมากยิ่งขึ้นทุกการโพสต์การแชร์คอมเมนต์หรือชวนเพื่อนคุณจะได้รับหัวใจเป็น reward เพื่อนำไปเล่นกิจกรรมมากมายในแอปอาทิ City Conquest เกมทายผลการแข่งขันและอื่นๆอีกมากมายสแกน QR Code เพื่อมาจอยกันง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน LINE หรือดาวน์โหลดผ่าน App Store และ Google Play ได้แล้ววันนี้
ถ้าไม่ใช่เรื่องงานสิ่งที่อยากทำในปีหน้าออกกำลังกายแต่แทนอ่ะออกกำลังกายแบบอยู่แล้วนะปีที่แล้วอ่ะแทนลงมา6โลแต่แทนแค่รู้สึกว่าความอยากจะเพิ่มความเข้มข้นให้กับมันแล้วกันแทนอ่ะ
เออ อืม
limit คือต่ำสุดสัปดาห์ละ3ครั้ง
โห
เพราะว่าอันนี้คือไม่ใช่ว่าขยันที่อะไรนะแทนเป็นเขาเรียกอะไรวะสลักเพชรจมอะไรสักอย่างคือกล้ามเนื้อที่สะโพกเนี่ยมันไม่ค่อยดีคือ
อืม อืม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  ซึ่งต้องออกกำลัง
ใช่ต้องเดินบ้างหรือว่าเดินชันยืดอะไรเงี้ยมันถึงจะไม่มีปัญหาถ้าหากว่าสัปดาห์ไหนแทนออกกำลังกายน้อยกว่า3ครั้งเนี่ยจะเริ่มแล้วเวลานอนเนี่ยพี่จะรู้สึกเหมือนกับว่าพี่เคยนั่งนานๆแล้วเมื่อยไหม
อ๋อ อ่า อืม อืม
แต่เป็นอย่างนั้นอะตอนนอนแล้วเป็นแบบไม่หลับเลยใช่
มันจะอู้ เหรอโหทรมานนะ เออ
เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าปีหน้าเนี่ยก็คงแบบสัปดาห์ละ3เพิ่มเป็น5ไปไหนๆก็ต้องทำอยู่แล้ว
อ่ะพี่เนี่ยทั้งปี2025เลยดีกว่าแทบจะเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ออกกำลังเลยดีกว่า
อืม อืม
น้ำหนักก็ยังขึ้นน้อย
<laughs> โอเค
แต่ขึ้นนะ <laughs> คือมันเริ่มจากตอนเจ็บครับไปเตะบอลตอนเดือนธันวา
อ่าฮะ อืม
เออ
ธันวานี่คือ24ป่ะ
ธันวาใช่ธันวา 2024โอ้โหแมตช์สุดท้ายที่เล่นเนี่ยคือแบบเชี่ยกูยิงกระจายอ่ะ
ธันวา 2024
ยิงแบบโอ้โหเหี้ยทำไมกูเตะบอลเก่งขนาดนี้วะแม่งเอ้ยเหี้ยหลังจากนั้นแหละเรียบร้อยเจ็บเรียกว่ากล้ามเนื้อ
อืม
shin splint มันเจ็บ
ชินสปลิต
ซึ่งในนักวิ่งแบบพวกวิ่งเช้าวิ่งกันอ่ะจะเป็นกันเยอะ
อ่า
มันคือกล้ามเนื้อที่อยู่หลังหน้าแข้งข้างในมันอยู่ข้างใน
อ๋อ โอเคด้านหน้าของหน้าแข้งแต่มันอยู่ด้านใน
ใช่ ซึ่งเราเอานิ้วจะนวดเนี่ยจิ้มเข้าไปเนี่ยยังไงก็ไม่โดนใช่ซึ่งตอนนั้นแบบเฮียกูกระดูกหักหรือเปล่าวะหรืออะไรวะ
ไม่โดน อืม <laughs>
ซึ่งเป็นมานานมากเรื้อรังนะครับ
อืม
โอ้เกินครึ่งปีกว่าจะหายไปกายภาพนะฮะเขาก็เอาเครื่องไอ้นั่นอัลตราซาวด์จิ้มจิ๊ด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 ไปถึงรู้สึกว่าเออเนี่ยมันโดนอยู่ข้างในยังไปเถียงนักกายภาพด้วยนะว่ามันกระดูกป่ะครับผมกระดูกร้าวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อที่ไหนได้มันเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างในแล้วสุดท้ายที่สุดอ่ะหายด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะหายเพราะออกมาเดินออกมาวิ่ง
อ่า อ่าฮะ <laughs> อืม
แล้วกล้ามเนื้อมันได้เสริมความแข็งแกร่งตรงนั้น
อ๋อ เอามันเหมือนได้บริหารเบาๆ
แล้วมันหายไปเลยเพราะฉะนั้นทุกวันนี้หายแล้วแต่ยังไม่กลับไปออกกำลังกาย
อืม เออ
เพราะฉะนั้นอ่ะ2026จะพยายามเหมือนแทนแล้วกัน
อย่านั่งอยู่หน้าคอมเลยกูลองแล้ว <laughs> เรียบร้อย
กูไม่ค่อยอยากจะนั่งหรอกจริงๆอ่ะ
<laughs>
นะฮะสถานการณ์บังคับ
เอ้ยตอนเด็กอ่ะมันเป็นภาพฝันมากเลยนะที่แบบได้นั่งตากแอร์ในออฟฟิศอยู่หน้าคอม
อ้าวใช่ทุกวันนี้
ทำงานเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ย
มึงได้เล่นเป็นอย่างนั้นนะ
ทุกวันนี้กูอยากออกไปเดินมากกูอยากเจอแสงแดด
ทุกวัน พระเจ้ามอบพรนั้นให้
2026มีใครที่พี่อยากทำงานด้วยปะ
เฮ้ยจริงๆเรื่องนี้ไม่เคยคาดเลยนะเพราะว่าที่ผ่านมาแม่งนำพาไปเองหมดเลยเว้ย
อ่า
คือแบบถ้าในสายฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยก็แทบจะเจอหมดแล้วอ่ะ
อืม
เป็นบุญมากพี่จอมบอผูเจ๊ดำอะไรต่างๆเจ๊ดำบ้านอยู่ตรงนี้ครับ
<laughs>
<laughs> ใกล้กันนิดเดียวนะคืออยู่ดีๆอ่ะมันก็นำพาเราไปเองจนที่แบบโอ้แบบพี่ทรงพี่ซออย่างเงี้ยเคยดูตั้งแต่เด็กอ่ะตอนพี่ซอยิงญี่ปุ่นอ่ะกูยังอยู่ร้านหนังสือการ์ตูนอยู่เลยเฮีย
อ่า <laughs>
<laughs> ร้านนั้นเขาเปิดทีวียิงตุ้มไม่รู้เป็นเฮียอะไรโทรไปหาพ่อพ่อตีเสมอญี่ปุ่นแล้ว <laughs> แล้ววันหนึ่งก็ได้ไปทำงานกับเขาพี่เป็นเหมือนแทนนะเวลาแบบตอนนั้นมึงบอกเวลาพี่ชวนผมต้องเก็บอาการแค่ไหนทั้งชีวิตกูเป็นอย่างนั้นมาตลอดเลยเวลาไปเจอใครแล้วแบบกูอยากกรี๊ดอะอยากถ่ายรูปอะแต่ก็ต้องทำเป็นแบบมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยใช่ทั้งๆที่ผมชื่นชมหลายๆคนมากเลยนะฮะแล้วก็พอโตมาได้มีโอกาสไปทำงานด้วยก็ดีใจมากๆแต่ต้องเก็บมันไว้ในอินไซต์จริงๆอยากชวนพี่เกมมานั่งคุยเหมือนกันนะ
อืม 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 อ่า
เดี๋ยวไม่รู้เขาว่างหรือเปล่านะแน่นจัดเลยนั่นแหละถ้าจะเป็นแบบอยากร่วมงานหรือใครก็คงจะเป็นคนคุ้นเคยที่เคยเจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแทนล่ะอยากร่วมงานกับใครอ่ะ
<laughs> อ่า เอาจริง <tsk> ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอยากจะไปทำอะไรกับเขาแต่ว่าอยากลองร่วมงานกับพี่แว่นสักรอบหนึ่ง
เอาได้ดิ
แต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยความที่ว่าแกเป็นครั้งละ
ไปวิ่งกับแกไป
โอ้ย
<laughs>
ล่าสุดผมวิ่ง4 กิโลเนี่ยเกือบตาย
พี่แว่นวิ่ง20 กิโลครับ
นั่นแหละแต่ว่าปีนี้มันมีโอกาสได้เจอไงแล้วก็รู้สึกว่าเออแกไนท์ดีแล้วก็ด้วยความที่ว่าทำงานก็สาย production ใกล้ๆกัน
งั้นพี่บอกแทนเลยอันเนี้ยdestination ที่แบบง่ายๆมึงอะควรไปเอติฮัดที่สุดเลย ของจริง
ง่าย
ถึงกับเงียบ
ที่ไหนปล่อยสินเชื่อบ้างอะ
ถึงกับเงียบไปเลยเอางี้ผมอยู่ตั้งแต่ในยุคที่รู้สึกว่าไปอังกฤษมันยากมากๆผมบอกเลยว่าทุกวันนี้มันง่ายขึ้นมากแล้ว
แม้แต่แทนจะเล่าให้ฟังงี้นะก่อนหน้านี้แทนอยู่ใน
นะครับ
stage ที่ว่าไม่มีทางเป็นไปได้แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้แล้วแค่ถ้าหากว่า
อืม
direction กูจะไปทางนั้นหมายถึงว่าโอเคปีนี้อาจจะไม่ได้ไปแต่ถ้ากูเก็บตังค์ในวันเนี้ยปีหน้าปีครึ่งกูได้ไปแน่
อืม มันทรงๆเหมือนพี่จะพูดบ่อยที่มันเหมือนกับว่าซื้อของใหญ่ๆสักอย่างหนึ่งแค่นั้นแหละเหมือนซื้อมอไซค์อะไรทรงๆเนี้ยพยายามคิดให้มันง่ายไว้ก่อนจริงๆมันไม่ได้ยากเลยสิ่งที่มันแพงที่สุดอ่ะคือตั๋วเครื่องบิน
อืม อ่า
สำหรับแฟนซิตี้นะอันนี้วงเล็บนะครับว่าตั๋วทีมเรามันถูกมากตั๋วฟุตบอลเนี่ยหลายท่านเวลามาถามผมเนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องตั๋วฟุตบอลกันก่อนพี่ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ
อ่า เขาอาจจะติดภาพแบบแมนยูลิเวอร์พูล
เขาอาจจะติดใช่ครับเพราะว่าแมนยูลิเวอร์พูลมันแพงจริงนะครับแต่ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยครับ
ครับ
ไม่เกิน 5,000 หรือ 5,000 นิดๆมีดูได้
อืม
ซีเรียสที่สุดคือตั๋วเครื่องบินก่อนถ้าเกิดแบบอยากไปแบบถูกที่สุดเลยอะแล้วชิลเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีตั๋วแบบไปเปลี่ยนเครื่อง
อ่า
ซึ่งอาจจะรอนานหน่อยแต่ก็ได้ไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้เลวร้ายนะมีคนเคยไปแล้วด้วยแล้วก็ไปบ่อยด้วยคือต้องบอกงี้ว่าความแตกต่างระหว่างที่ผมทำทริปทำทัวร์เนี่ยอันนี้มันคือทัวร์แบบอำนวยความสะดวก
อืม อ่าไปนอนโรงแรมดี
คุณไปสบายใช่แต่ไอ้ที่บอกเนี่ยมันคือ backpack ไปแบบสานฝันน่ะตรงนั้นซึ่งมันเป็นไปได้
ๆอ่า เอาสำหรับพนักงานออฟฟิศอะถ้าคุณจะไปจริงๆอะ 2ปีคุณไปได้อันนี้
เป็นไปได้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 นะครับ
อ่ะ2 ปีนี่คือเก็บแบบสบายๆ2 ปีไปได้
ตรงนั้นประมาณนั้นครับสำหรับเรื่องของเอติฮัด
ทิ้งท้าย 2026 สิ่งที่พี่อยากเห็นในวงการฟุตบอลแล้วกัน ไม่ต้องของทีมตัวเองก็ได้
2026เหรอ
อ่าจบเอาไปจบฤดูกาลนี้ก็ได้ เราพูดล่วงหน้าไว้สัก 6 เดือน แทนนะ
มึงก่อนดิ
แทนอยากเห็นอังกฤษเป็นแชมป์โลกสักที <laughs> แค่นี้เลย เป็นแบบห่วยๆก็ได้ แต่เป็นสักทีหนึ่ง จะได้แบบตายตาหลับ
อืม
เพราะว่าโอ้โห ทีมชาติอังกฤษเนี่ย มันถึงยุคที่เหมาะสมจะเป็นได้เนี่ย ไม่รู้กี่สิบยุคแล้ว 2000 ก็เก่ง 2010 ก็เก่ง แต่เอางี้นะ ไม่มีอันไหนใกล้เคียงเลยอ่ะ
แม่ง แม่งโคตร fucker เลยนะจริงๆแม่งเป็นอะไรที่แบบพี่ขำกับมันแล้วอะแบบ
<laughs>
คือแต่ละทีเวลาบอลโลกหรือทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างงี้มาทีใช่ป่ะเขาจะมีคนอวดกันเจอสเปนแน่มึงเจออิตาลีกูตบแน่เดี๋ยวอังกฤษกูแพ้มึงแน่มึงคอยดู
เออ
<laughs> กูนั่งดูไปเดี๋ยวกูหลับแน่นอนซึ่งอังกฤษเล่นหลับทุกปีนะ
อืม ใช่
หลับทุกปี <laughs> ไม่ต้อง มาขิงอะไรเลยนะเอ้ยเราไม่เหมือนกันว่ะแม่งเป็นชาวแบบชอบความเจ็บปวดถ้ามันเป็นไปได้ก็ขอให้มันเป็นแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ
อืม <laughs> นะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็คงจะแบบไอ้เฮียเทพนิยายแบบเชลซีชนะซิตี้นัดชิง UCL อย่างเงี้ยนะ
เหมือนตอนนั้นเพราะว่าทูเคิลทำ
เอ้ยอีกเรื่องหนึ่งที่อยากเห็นก็ฮาแลนด์อย่างน้อยขอสัก semi-final เป็นไปได้ไหม
ต้องดูแต่พี่ว่ามีสิทธิ์คือเวลาเจอฟุตบอลโลกเนี่ยทีมไหนที่เรารู้สึกว่าแม่งรวมดาราเด่นมากเลยอะไรเงี้ยมักจะบางทีนะเล่นไม่ค่อยเป็นทีม
อ่า
แต่พวกทีมแบบรวมใจกันสู้อ่ะจะเล่นเป็นทีมมากกว่า
แบบปีก่อนโมร็อกโกป่ะ
อะไรแบบเนี้ยก็ขอให้นอร์เวย์เป็นแบบนั้นแล้วกันสำหรับออกทะเลTALK EP นี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
<laughs> บ๊ายบาย